สวัสดีครับ พบกับการอัปเดตของสวยๆ กับเวลาช่วงบ่ายเช่นเดิมครับ กับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ วันพรุ่งนี้หน้าร้านเปิดนะครับ เปิดทำการทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณถ้าพี่ๆว่าง มาพบกันที่หน้าร้านได้ครับ วันนี้มีของสวยๆมาฝากพี่ๆเช่นเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกด้วยครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมเราไปเลือกช็อปของสวยๆประจำวันนี้กันครับ มาที่งานชิ้นแรกประจำวันนี้นะครับ เรามาเพิ่มกำไรให้กับชีวิตมีความสดชื่นกันกับกำไลพลอยหลากสี เรือนทองงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบสี่จุดห้าเก้า กรัม ประดับด้วยพลอยแท้หลากสี หน้ากว้างของกำไลช่วงกว้างสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ดีงามมากๆเลยนะครับ สำหรับกำไลพลอยหลากสีวงนี้ ตัวชิ้นงานแน่นหนาทองเยอะ แล้วก็ก้านกำไลรวมถึงตัวเรือนมาในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้ครับ ความสวยงามของกำไลวงนี้อยู่ที่การใช้พลอยแท้หลากสีหลากชนิด รูปทรงเลขาคณิตมาค่อยๆจัดเรียงนะครับ อยู่ในการฝังหุ้มแบบเรียบร้อยมากๆเลย แล้วก็ตัวพลอยจะเป็นสีเข้มสวยงาม ตัวล็อกมาในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ตัวล็อกเขาจะเป็นแบบเสียบ แล้วก็จะมีหนวดกุ้งนะครับ สองตัวเลยคอยล็อกเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับชิ้นงาน ก้านกำไลอยู่ในสภาพดีเช่นเดียวกันนะครับ ดูประกายแล้วก็สีสันของพลอย สีสวยแล้วก็สีเข้มๆแบบนี้เวลาเราใส่ขึ้นข้อมือแล้วก็จะเด่นเห็นชัดแล้วก็สะดุดตากำไลวงนี้สามารถที่จะใช้เป็นกำไลคู่ใจนะครับ ใส่สวยๆได้ในทุกๆวัน ใส่ได้กับทุกๆชุด ดูเรียบร้อย ใส่ทำงานก็ดูภูมิฐานแล้วก็ดูดีมากๆ หรือจะไว้ใช้ใส่ออกงานใหญ่ๆ ก็ดูใช้ได้เช่นเดียวกัน งานดีในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็น่าซื้อน่ามีไว้ใช้จริงๆ กด ซี เอฟ มานะครับ มากันที่งานแหวนไพลินไทยเผาเก่าประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ กรัมประดับเม็ดยอดด้วยไพลินไทยเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กะรัตแบ่งเป็นเพชรกลมนะครับ ยี่สิบ เม็ดรวม แปดสิบแปด ตังแล้วก็ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมอีก แปด เม็ดรวม ยี่สิบสี่ ตังหน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายส่งต่อ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานดีแล้วก็มีคุณภาพอีกหนึ่งวงสำหรับแหวนไพลินวงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเขาจะดีไซน์แบบเรียบๆหรูๆ มีไว้ใช้ใส่ติดนิ้วก็เหมาะมากๆเลยสำหรับแหวนไพลินสวยๆนะครับ ตัวไพลินจะเป็นไพลินไทยเผาเก่าสีฟ้าแกมน้ำเงิน ขับตัดกับสีของเพชรซึ่งใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยข้างในมีตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมสวยแล้วก็สมบูรณ์มากกับชิ้นงาน ก้านแหวนหนาไม่บาง เป็นงานที่ดีแล้วก็มีคุณภาพเหมาะกับการใช้งานนะครับในชีวิตประจำวันจริงๆ ตัวชิ้นงานนอกจากสีของไพลินที่โดดเด่นแล้วนะครับ เขาจะใช้การฝังที่แน่นแล้วก็เรียบร้อยดังที่พี่เห็นเลยครับ ตัวเพชรที่ประดับเนี่ยทั้งเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมถูกจัดวางแล้วก็ฝังอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ กด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานน่ารักน่ารักกับงานข้อมือนาคตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดศูนย์สอง กรัม ความยาวสร้อยข้อมืออยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลย เมื่อใส่ขึ้นข้อมือแล้วจะเป็นตุ้งติ้งนะครับ แล้วก็แต่ละตุ้งติ้งเนี่ยเขามีความหมายที่ดีมากๆ อาทิเช่นเต่า มะเฟือง กระเป๋า กระพวนเรียกทรัพย์ และก็หอยตลับนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีความหมายในด้านสุขภาพที่ดี และก็ทำให้ชีวิตรุ่งเรือง และก็เฟื่องฟู โดยเฉพาะด้านการงาน แล้วก็ธุรกิจครับ เมื่อพี่ๆใส่กระพวนนะครับ ตัวข้อมือนาคเนี่ยเขาก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เรียกทรัพย์มากๆเลย เสียงของกระพวนจะเป็นแบบนี้ครับ งานข้อมือน่ารักน่ารักแบบนี้เหมาะกับการมีไว้ใช้เอาเคล็ดในชีวิตประจำวัน ถ้าพี่ๆนะคะเป็นคนที่ค้าขายหรือว่าทำธุรกิจใส่ข้อมือนาคที่เป็นกระพวนเรียกทรัพย์แล้วก็มีตุ้งติ้งแบบนี้ใส่เอาเคล็ดดีงามมากๆแล้วก็แบบของเขาเนี่ยมีความน่ารักลงตัวด้วยกด ซี เอฟ กดจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ มากันที่งานแหวนไพลินประดับเพชรข้างเรือนทองนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินนะครับ แล้วก็ประดับเพชรด้านข้างอีก สอง เม็ด รวม ห้า ตัง หน้ากว้างแหวน ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายส่งต่อเพียง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นแหวนวงเล็กเหมาะกับการไว้ใช้ใส่ติดนิ้วนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะใช้ไพลินสี น้ำเงินนะครับ แต่ไม่มืดมาประดับเม็ดยอดแล้วก็ใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟประดับที่ตัวด้านข้างอีกข้างละหนึ่งเม็ด อยู่บนตัวเรือนทองแบบเรียบหรูก้านแหวนหนานะครับ ไม่บางจนเกินไปรับกับตัวเรือนเนี่ยได้อย่างลงตัวแล้วก็กำลังดี ย้ำอีกทีว่าเป็นแหวนวงเล็กขนาดเล็ก เหมาะกับพี่ๆที่รักแหวนงานน่ารักน่ารักเล็กๆไว้ใส่ติดนิ้วนะครับ กดจองมาได้เลยครับ มาต่อกับงานชิ้นถัดไปนะครับ กับงานสร้อยคอนาคลายเม็ดยินตันงานเก่า ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสี่สาม กรัม ความยาวของตัวสายสร้อยนะครับ อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด นิ้ว ราคาขายส่งต่อเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท งานดีนะครับ แล้วก็น่ามีไว้ใช้มากๆเลยสำหรับสร้อยคอเส้นนี้ ลวดลายนะครับของเขาจะเป็นลายเม็ดยินตัน เป็นลายนาคเก่า อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งตะขอแล้วก็ตัวสายสร้อยนะครับ แน่นหนาแล้วก็แข็งแรง อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆเลย ตัวลวดลายเขาจะเป็นลายที่แบบใส่ง่ายๆนะครับ ก็คือใส่ติดคอได้ในชีวิตประจำวัน สามารถที่จะใช้นะครับ ห้อยกับจี้พระนะครับ หรือว่าจี้พลอย จี้ต่างๆเนี่ยที่น่ารักน่ารักใส่กับสร้อยนาคเส้นนี้ ดูดีไปหมดเลยครับ งานดีนะครับ ลายแบบนี้ เอ่อ ไม่ค่อยเห็นแล้ว เป็นงานที่หมุนเวียนในตลาด ถ้าพี่ๆรักในงานนาคและกำลังมองหาสร้อยคอไว้ใส่ติดคอในราคาเบาๆเส้นนี้ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันครับกับงานเข็มกลัด Swiss Blue Topaz ประดับเพชรนะครับ งานสวยมากๆเลยสำหรับเข็มกลัดชิ้นนี้ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดสองเก้า กรัม ประดับเม็ดยอดด้วย Swiss Blue Topaz พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรอีก สิบแปด เม็ด รวม สามสิบหก ตัง หน้ากว้างเข็มกลัด เจ็ดจุดหก นะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะครับ เป็นงานชิ้นที่ใส่แล้วเห็นชัดแน่นอนสำหรับเข็มกลัดชิ้นนี้ ราคาขายส่งต่ออย่างถูกแล้วก็คุ้มมากๆเพียง สามหมื่นแปดพัน บาท ต้องรีบกด ซี เอฟ มาได้เลยถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานเข็มกลัดโดยเฉพาะงานที่มีดีไซน์สวยๆ ใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่นอน ชิ้นงานนี้นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะใช้ Swiss Blue Topaz เม็ดใหญ่สีท็อปเลยนะครับ สำหรับ Swiss Blue Topaz เม็ดนี้มาฝังเรือนยอดแล้วก็ใช้ Blue Topaz นะครับ สีอ่อนลงมาค่อยๆจัดเรียงนะครับ เล่นลายเส้นแบบที่พี่ๆเห็นแล้วก็ใช้ตัวเพชรเนี่ยมาฝังทำเป็นริบบิ้นนะครับ ผูกที่ด้านข้างแต่ละข้าง ตัวล็อกมาในสภาพที่สมบูรณ์เป็นตัวล็อกแบบเดือยหมุน สลักเดือยหมุน ใส่ง่ายแล้วก็แน่นหนาแข็งแรงครับ ดูน้ำแล้วก็ประกายของ Swiss Blue เม็ดนี้สิครับ ดึงดูดทุกสายตา เข็มกลัดชิ้นนี้จะทำให้ทุกการแต่งตัวของพี่ๆโดดเด่น ดูมีคลาสแล้วก็ดูมีระดับเหนือใครแน่นอน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานจี้เพชรฉลุลายตุ้งติ้งไพลินนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นปาหะ น้ำหนักรวม สิบจุดสี่เก้า กรัม ตัวชิ้นงานประดับด้วยไพลินนะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามแปด กะรัตแบ่งเป็นเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ด รวมประมาณ สามจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต และก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก ยี่สิบแปด เม็ด รวม ยี่สิบแปด ตัง หน้ากว้างจี้นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ คูณด้วย หกจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆ แล้วก็งานดีจริงๆครับ เป็นงานที่มีความละเอียดละออแล้วก็สวยงามนะครับ สามารถที่จะ ใช้เป็นจี้แบบนี้เลยหรือจะทำเป็นเข็มกลัดกลัดกับชุดไว้ใส่ออกงานก็ดูดีน่ามองอย่างที่สุด ตัวชิ้นงานจะทำเป็นเรือนนะครับ ตุ้งติ้งระยะ โดยที่ตัวเรือนเนี่ยเขาจะพริ้วไหวแล้วก็อ่อนหวาน พลิกมาที่ด้านหลัง ตัวเข็มกลัดเขาจะเป็นตัวล็อกแบบง่ายๆนะครับ ก็คือแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงเช่นเดียวกัน ส่วนชิ้นงานพลิกมาที่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งครับ จะใช้ไพลินนะครับ โดยที่ตัวไพลินจะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มนะครับ สีสวยแล้วก็ตัดกับชิ้นงานได้อย่างลงตัว ไพลินดูจากสีเนี่ยน่าจะเป็นซีลอนนะครับ ถ้าไม่ซีลอนก็จะเป็นของไทยสำหรับไพลินสี่เม็ดนี้นะครับ อยู่บนตัวเรือนที่สวยงามจริงๆ ถ้าพี่ๆชอบงานที่พริ้วไหวแล้วก็มีความละเอียดละออนะครับ ไว้ใส่เป็นเข็มกลัดหรือว่าเป็นจี้เนี่ยให้ดูดีแล้วก็น่ามองงานหวานๆแบบนี้ กดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานวัตถุบูชากันบ้างนะครับ กับจี้พระพุทธรูปทรงเครื่องกรอบทองแกะลายงานเก่าครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งองค์ในอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าหก กรัม ประดับด้วยนะครับ องค์พระพุทธรูปทรงเครื่องเนื้อโลหะ หน้ากว้างของจี้อยู่ที่ สองจุดสี่ คูณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายบูชาเพียง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานขนาดไม่เล็กเลย ขนาดกำลังใส่บูชาเห็นชัดใส่กับสร้อยทองลายสวยๆนะครับ บอกเลยว่าสวยอย่าบอกใครเลย ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ องค์พระพุทธรูปทรงเครื่องประทับนะครับ แบบลอยองค์แล้วก็อยู่ในกรอบกันน้ำ พี่ๆดูที่ห่วงนะครับ แล้วก็ตัวกรอบทองเห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ยใช้ทองเยอะหนาแล้วก็มีการแกะลายนะครับ โดยช่างฝีมือเก่างานละเอียดครับ งานมาในสภาพที่สมบูรณ์ น่าบูชาน่ามีไว้ให้เป็นของขวัญจริงๆครับ มาต่อกันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับจี้พระพุทธรูปปางมารวิชัย กรอบทองแกะลายงานเก่าครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดเก้าหนึ่ง กรัม ประดับด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อโลหะ หน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดแปด คูณ สามจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายบูชาเพียง หก พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ องค์พระกรอบพระขนาดกำลังดีกำลังใส่สวยเลย อยู่ในระดับกำลังดีเลยนะครับ ถ้าใส่กับสร้อยคอลายสวยๆ ก็ดูดีครับ องค์นี้น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง องค์พระพุทธรูปเนื้อโลหะ ปางมารวิชัยนะครับ ลอยองค์แล้วก็อยู่ในกรอบกันน้ำ กรอบทองแกะลายลวดลายคมชัดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่แตกร่อนเช่นเดียวกัน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ กด ซี เอฟ กดจองกันเข้ามาหรือยังครับ อย่าลืมแอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับ ย้ำอีกทีสแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือนี้ได้เลย หรือจะพิมพ์ แอด ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้ ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านคือ แอท boonpitak แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค วันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์พรุ่งนี้หน้าร้านเปิดทำการวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณถ้าพี่ๆว่างเรียนเชิญที่หน้าร้านได้เลยแล้วพบกันกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย